สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของหมอณัชยิปซีพันล้านผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดวงความรักโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เสียงเป็นเป็ดสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ายัง อยู่ดีๆก็เจ็บคอ สงสัยก็จะติดกันไปอยู่ในบ้านเนี่ยแหละค่ะนะคะ มีพอมีคนหนึ่งไอปุ๊บก็จะกระจายกันนะคะ ก็ติดกันโดยธรรมชาติเนอะ ก็เป็นธรรมดาที่แบบว่าพอเวลามีคนนึงไม่สบายปุ๊บเราก็จะติดมานะคะ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เสียงอาจจะเป็นเป็ดอาจจะน่ารำคาญสักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็อยากจะรีบมาอัดคลิปนี้ให้หลายๆคนฟังนะคะ เพราะว่ามีใครหลายๆคนค่ะประสบปัญหานี้อยู่นั่นเองนะคะ จริงๆจะรอให้หายก่อนก็ได้เนาะ แต่ว่าไม่รู้จะหายเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ ก็ทนฟังเสียงเป็ดไปสักนิดนึงเนาะ สักคลิปสองคลิปแล้วกันนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ เป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ว่าเมื่อไหร่ค่ะที่เราควรจะหยุดการ no contact นะคะ บางคนก็เหมือนแบบว่า no contact ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเลยนะคะ บางคนก็แหย่ขาข้างนึงเข้าไปแล้วค่ะในกฎ no contact แล้วก็ดึงขาตัวเองออกมานะคะ เพราะว่ายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะหยุดการ no contact นะคะ <coughs> ข้อหนึ่งค่ะ เมื่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเดิม ครั้งก่อนๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่เราออกมา ความสัมพันธ์ที่เราถอยห่างออกมานั่นเองค่ะ ไม่ต้องรอให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบ วัน หรือ สี่สิบห้า วันนะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าสภาพจิตใจคุณเนี่ยดีขึ้นแล้ว เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเขาแล้ว สามารถหยุดได้เลยค่ะ บางคนประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ สภาพจิตใจก็คือเริ่มดีขึ้นค่ะนะคะ เริ่มแบบว่าไม่ฟุ้งซ่าน เริ่มที่จะไม่ จิตตกนะคะ หรือว่าตัวเราเองเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องมีอะไรที่ผูกติดกับเขามากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อนั้นนะคะ ก็แปลว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ สามารถหยุดการ no contact ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งข้อความติดต่อกลับไปหาเขาได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> มาดูผลกันเนอะว่าติดต่อเขาไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ เมื่อแฟนเก่าของคุณนะคะ ติดต่อกลับมาค่ะ บางคนนะคะ คือตั้งแต่ no contact มาเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยเนาะ ไม่ได้ติดต่อกับแฟนเก่าไปเลยนะคะ แล้วอยู่ดีๆค่ะ สมมุติผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว สิบสี่ วันนะคะ คุณแฟนเก่าค่ะ ได้ติดต่อกลับเข้ามาค่ะ มีใครหลายๆคนถามหมอว่าเอาไงดีหมอรับหรือไม่รับ รับหรือไม่รับ จะบล็อกหรือไม่บล็อก ดูก่อนนะคะ ว่าวัตถุประสงค์ของการที่เขาติดต่อเรากลับมานั้นเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์อะไรนะคะ บางคนอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะคะ เขาอาจจะติดต่อกลับมาเพื่อต้องการที่จะมาเอ่อสร้างความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ หรือเพื่อต้องการที่จะกลับมาคืนดีกันก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าเขาติดต่อกลับมาเพื่อให้เราเนี่ยไปอยู่ในวงโคจรเขาเฉยๆ อันนี้บล็อกไปได้เลยค่ะนะคะ ในระหว่างที่เรา no contact ก็บล็อกเขาไปเลยค่ะ ถ้าเขายังเห็นแก่ตัว ถ้าเขายังเห็นแก่ตัวเขาเองอยู่แบบนี้เนาะ เราก็ไม่ควรที่จะคุยกับเขาในช่วงนี้นะคะ <coughs> ส่วนข้อสามค่ะ เมื่อคุณรู้สึกว่าแผลในใจของคุณเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อแรกเนาะ เมื่อคุณรู้สึกว่าแผลในใจของคุณเนี่ยเริ่มดีขึ้น แล้วคุณเนี่ยมีการเยียวยาตัวเองได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ บางคนรู้สึกว่าแบบโหเดือนนึงเนี่ยไม่น่าจะได้แน่นอน เดือนนึงเนี่ยฉันไม่น่าจะดีขึ้นนะคะ เดือนนึงฉันไม่น่าจะลืมเขาไปได้ แต่ปรากฏว่าทุกอย่างค่ะ เป็นไปรวดเร็วมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ คุณก็แบบว่าลุกขึ้นมายืนได้ใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยนไปในทางที่สวยที่หล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อนั้นค่ะ ก็แปลว่าคุณเองเนี่ยพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเผชิญหน้ากับเขานะคะ พร้อมแล้วค่ะ ที่จะกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์อันเก่ากับเขานะคะ สร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์อันเก่า กลับไปพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับเขาอีกรอบนะคะ <coughs> หรือข้อ ข้อที่สี่นะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่า เอ่อ ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ครบ สามสิบ วัน ครบ สี่สิบห้า วัน ตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้แล้วค่ะนะคะ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว โอ้โห ต้องขอบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณได้เดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายแล้วณตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วค่ะ แต่บางคนค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ สมมุติว่าเราตั้งใจไว้ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ เมื่อถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่ะ แต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมเลย ทำยังไงดี มันรู้สึกว่าตื่นเต้น มันรู้สึกเหมือนว่าต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ถ้าได้คุยหรือถ้าได้เจอกับเขานะคะ แนะนำว่าต่อเวลาออกไปอีกนิดนึงค่ะ ต่อเวลาออกไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็พอนะคะ อย่าให้มันมากเกินไป นะคะ แล้วในระหว่าง สอง อาทิตย์นี้ค่ะ ก็ให้คุณเนี่ยกลับมาเยียวยาตัวเองนะคะ ทำทุกวิถีทางค่ะ ตัดเรื่องของเขาออกจากชีวิตไปให้หมดทั้งสิ้นนะคะ ในระยะ สอง อาทิตย์ที่ต่อจาก ต่อจากวันที่ครบ no contact แล้วเนอะ ต่อออกไปอีก สอง อาทิตย์ เพราะฉะนั้นอีก สอง อาทิตย์นี้ค่ะ คุณต้องทำการบ้านให้หนักนะคะ คุณต้องอยู่ในกฎ อยู่ในกฎ อยู่ในกฎอย่างเคร่งครัดนะคะ มันจะทำให้เมื่อถึงเวลาต่อเวลาไปอีก สอง อาทิตย์แล้วคุณจะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแน่นอนค่ะนะคะ หรือข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ ห้า นั่นเองนะคะ คุณควรหยุดการ no contact เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมเลย บางคนนะคะ no contact ได้ สอง วันค่ะ อดใจไม่ได้ โทรกลับไปหาเขานะคะ บางคนเพิ่งวันเดียวเอง ไม่ไหวแล้วค่ะหมอ ส่งข้อความไปหาเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะใช้กฎนี้ อย่าทำค่ะ นะคะ มันจะทำให้คุณเสียเวลาเปล่าด้วยซ้ำ บางคนเนี่ย no contact มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เดินมาได้นิดนึงแล้วอ่ะ ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆแล้ว พอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วมันแบบหงุดหงิดงุนง่านอ่ะ จริงๆการอกหักหรือว่าการใช้ no contact นี้นะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราเลิกยาเสพติดนั่นเองค่ะ มันจะเป็นอะไรที่เราหงุดหงิดงุนง่าน มันจะเป็นอะไรที่แบบ อยู่ข้างในอ่ะ อยู่ในใจมันจะแบบ โอ้ย รู้สึกอยากจะคุย อยากจะเจอหน้า อยากจะโทรหา อยากจะส่งข้อความหา สักนิดนึงเหอะ เข้าไปส่องหน่อยก็ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม อย่าทำนะคะ มันจะทำให้คุณเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เพราะไม่อย่างนั้นคุณก็จะต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ทุกครั้งนะคะ ในตอนนี้ค่ะ ถ้ายังอยากติดต่อเขาอยู่ ติดต่อเขาค่ะ ถ้ายังอยากเจอหน้าเขาอยู่ ก็ไปเจอเขานะคะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งค่ะ ตัวคุณจะรู้สึกว่าฉันไม่เอาแล้วอ่ะ ฉันพอแล้วจริงๆ ไม่ว่าฉันจะทำยังไง เขาไม่มีสัญญาณตอบรับ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบกลับมาทั้งสิ้น แถมยังไล่ส่ง ด่าส่งมาอีกด้วยนะคะ เมื่อนั้นค่ะ เมื่อตัวคุณรู้สึกว่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันแบบว่าท้อแท้มากแล้วอ่ะ ฉันพอแล้ว อะไรอย่างนี้ เมื่อนั้นค่ะ คุณถึงจะค่อยเริ่มทำ no contact จะดีกว่า ยังไม่สายไปนะคะ บางคนมาปรึกษาหมอค่ะ หมออย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย ให้คำปรึกษาไปปุ๊บ สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ยังวิ่งเข้าหาเขาเหมือนเดิมนะคะ ยังพยายามที่จะเข้าหาเขาเหมือนเดิม ด้วยเหตุผลที่ว่าผมรักเขา ฉันรักเขานะคะ เข้าใจค่ะ หมอเข้าใจนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยรักแฟนเก่าของตัวเองอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่รักอ่ะเนอะ ถ้าใครหาคลิปนี้นะ มันก็แปลได้ว่าคุณเนี่ยรักเขาอยู่ แล้วคุณต้องการเขาที่จะกลับคืนมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้ายังไม่พร้อม หรือถ้าหมอให้คำปรึกษาไปแล้วเนี่ย มันทำไม่ได้จริงๆอะหมออ่ะนะ ก็หยุดไว้ก่อนนะคะ หยุดทุกอย่างไว้ณตรงนั้นก่อน เมื่อวันหนึ่งที่คุณพร้อมค่ะ ค่อยกลับเข้ามาใหม่นะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ วันนี้ก็เป็นขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะ เพราะยิ่งพูดเสียงยิ่งหายเนาะ ก็มี ห้า ข้อด้วยกันนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณควรจะออกมาจากการ no contact นะคะ ก็เป็น ห้า ข้อนี้นะคะ มีคนนึงค่ะ เอ่อ เรียกได้ว่าปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดมาก คือหายไปเลยทั้งโซเชียลทั้งอะไรก็คือไม่สนใจไม่เล่นไม่อะไรเลยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า ถ้ามันนานกว่านี้ ถ้ามันไปไกลมากกว่านี้ จะรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปแล้ว จะรู้สึกเฉยๆกับแฟนเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นควรทำยังไงคะ ควรจะรีบกลับเข้ามาค่ะนะคะ ควรจะรีบติดต่อเขาไปนะคะ เพื่อคุยกันให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขายังยืนยันไม่กลับ ถ้าเขายังด่าเสียเทเสียไล่ส่งอยู่เหมือนเดิม ก็หยุดความสัมพันธ์ไว้ณตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ ตอนนี้ก็หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะนะคะ เสียงหายไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ เอ่อคอยรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้อาจจะเสียงแบบว่าน่ารำคาญสักนิดนึงเนอะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหายเมื่อไหร่ค่ะ ก็จะรีบกลับมาอัดคลิปใหม่ อ่ะ มา มาอัดคลิปใหม่เนอะ มาบ่นใหม่ ให้ใครหลายๆคนฟังอีกนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้ว เสียงไม่มีแล้วจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ว่าจะมีเทคนิคมีวิธีอะไรเกี่ยวกับ No Contact มาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย